นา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 คนคนคน
รูปทรงสมส่วนหน้านวลคิ้วคาง
โหลโหลสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้บ้านไกลบ้านทง อันนี้บ่แม่นรถสสบ่แม่นรถสจบ่แม่นรถหาสิทธิ์หาเสียงซื้อเสียงนะครับเด้อแต่เป็นรถหนังขอข้าวสีมาหามาเว้ามาจ๋ามาแลกมาอยู่มากินนำกันนี่ล่ะครับ
น่ารักทุกที่ท่วงทีท่าทาง
มื้อแลงนี่มีหนังม่วนๆมาให้ท่านเบิ่งเด้อครับ กินข้าวกินน้ำแล้วก็แล่นออกไปพ้อกันได้ที่เดินวัดบ้านเฮาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ขออย่าจากอกเธอไป ยิ่งมองยิ่งสวยจับใจ น่ารักน่าใครเหมือนใจต้องมน อิจฉา ลมเอ๋ยลมลมลูกลมกอดลม
หนังขอข้าวมาฉายบ่อยไหมคะ
โอ้โหจะมาทุกปีนะปีละครั้ง
โอ้ยมันมาใกล้เลยข่อยจะเบิ่งอยู่ได้หนังก็ได้
แล่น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  ไปไหน
ไปดูหนัง ไปดูหนัง ไปคนเดียวเลยเหรอ เบิ่งหนังขอข้าว ไปเบิ่งหนัง
โอ้พากันไปเบิ่งบทครอบครัวเลยบ่เนี่ยแม่
จ้า
ร่างรับรู้หน้าจูบลูบไหลสุขสันต์ผูกจิตให้คอยไฟฝันแม้ได้รักกันฉันคงดีใจ
ตอนฉายนี่ต้องเปิดเพลงเสียงดังใช่ไหมพี่ ให้คนรู้ไม่งั้นจะไม่มีคนมาดู
ดัง
เครื่องเสียง
ทำแต่ของมีภูมิใจมันเถอะแต่ของมีทำได้เอาทำนั้น ใครก็ไปรักเที่ยว ใครก็เป็นหนี้เนาะไปเป็นหนี้เป็นสินมันยากเขามาถาม เอาจำนี่ได้ไปจำนี่
แต่ใช้ได้เหมือนกันนะ
ได้ทำนั่นแหละครับ
ที่พี่มาพี่ต้องมาขออนุญาตใครไหมก่อนฉายเนี่ย
ขอผู้ใหญ่บ้านครับ ขอพ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ผู้อยู่ขอผู้ช่วย กันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ตกลงกับบริษัทเลย จะออกไปบ้านไหม
อ๋อถ้าเกิดผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยไม่อยู่ก็ ไม่ได้คำตอบก็ฉายไม่ได้
ครับ
แล้วต้องเสียค่า อะไรฮะค่าพื้นที่ค่าอะไรอย่างเงี้ย
บ่ได้เสียครับ เสียแต่ค่าไฟครับ ค่านั่งล้อมผ้าเขาเสียค่าที่ค่าไฟหมดแล้ว นี่มันนั่งคอเข่านะ
ปกติจะเริ่มฉายประมาณกี่โมงครับพี่
ทุ่มครึ่งครับ
ทุ่มครึ่งคือฉายแล้ว
ครับ
คือไม่งั้นมันจะเลิกดึกเกินไปเหรอฮะหรือว่าไงฮะ
ครับ มันเดือกเกินไปครับมัน คันเอาสายเดือกหลายมันสิรบกวนซุ่มนอนนะ ซุ่มผู้เฒ่าอย่านอน เขาก็สิโวยวายสิบอกไว้บ้านนี่นะ เราต้องสายแต่ทุ่มครึ่งไปเลิก3 ทุ่มกว่าๆจังซี้
มีหนังมาฉายให้ดูบ่อยไหม มีบ่อยเหรอ แล้วมาฉายแบบนี้หรือเปล่า ฮะ ขายยาเหรอส่วนใหญ่ แล้วนี่เขามาฉายแล้วเขาทำอะไรรู้เปล่า
ขอข้าว
ขอข้าว แล้วนี่ ชอบดูหนังอะไร ชอบดูหนังแบบไหน
หนังผีหนังผี
ชอบหนังผีทำไมชอบหนังผีฮะ ชอบหนังป้า นี่เก๋ามากเลยเครื่องฉาย
แต่แม่นแถวอื่นเขาเอาถิ่มเขาขยะแล้ว
ถ้าเป็นที่อื่นเขาทิ้งขยะแล้ว
ครับ นี่แต่ห้วย เช้าก็5 ปีเลย นับขึ้นหลัง
พี่เคยฉายไปแล้วเครื่องเสียอะไรอย่างเงี้ยไหม
เป็นบ่อยเป็นดุ ประจำเลยนะมันเถอะ <laughs> หนังขอเข่าหนังแกงขี้เหล็กไว้หั่นละ แกงแต่ขี้เหล็กหนังขาดุหลาย
เวลาคนด่าคนด่ายังไง
ตัวด่างเสีย
อ๋อคือให้เอาหนังไปแกงนะ
แกงแค่ขี้เหล็ก
แล้วทำไงอ่ะ
เศร้าเลยครับ มันแก้บ่ได้เลย
แก้ไม่ได้
ครับซ่อมหมด
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นแล้วรุ่งเช้าไปขอข้าวเขาได้ไหม
บ่ได้ครับ
ไม่ได้
ครับผมก็กลับกลางคืนเลย
อ๋อก็คือกลับคืนนั้นเลย
ครับ
คือเราจะไปขอข้าวเขานี่ก็ต่อเมื่อฉายหนังให้เขาดูจบเรื่อง
ครับแต่ไปท้ายอดครึ่งหนึงน่ะไปขอเขาเขาบอกว่าพอใจให้เขาด่า
เออ
<laughs> หนังมาจบเรื่องก็มาเอานอรถ
พวกแกจะบ้าหรือไง
จะว่าบ้าก็ได้ แต่บ้ารักนะ ข้ารอคำตอบจากเองมานานแล้วถูก
ตกลงเป็นแม่มึงเหรอ
เอ้า มาปากเสียงงี้วะ
หนังที่ฉาย เขาเรียกว่าฝนตกนะครับ คือเป็นเส้นหมดแล้วครับ บอกถึงอายุไขของหนังได้เป็นอย่างดี ตอนที่พ่อฉายหนังอยู่ แม่กับลูก หลับอยู่หน้ารถครับ หลับจับพวงมาลัยไว้ด้วย ดู
จะกลับแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ทำไมคะ
ไม่สนุก
ไม่สนุก มันเป็นยังไงอะคะ
เก่าไป
ทำไมไม่ดูไม่จบอะครับ
อยากรับ
ทำไมถึงกลับหนังไม่ดีหรือว่ายังไง
มันบ่ดีปานใดแล้ว <laughs> บ่ติดใจ
นี่หนังที่พี่ไปซื้อมานี่ก็ไม่ใช่หนังใหม่ใช่ไหม
ครับ
เป็นหนังที่เขาฉายจนแบบเขาโละแล้ว
ครับเขาทั่วโลแล้วครับ
นี่ถ้าใหม่ๆมันจะกี่บาทได้พี่เรื่องนึง
อย่างใหม่ๆทุกมื้อนะครับ
เป็นหมื่นเหรอ
หลักแสนเลยครับ สองกระเป๋านี่หลักแสนเลยครับ
สองกระเป๋าเนี่ยเหรอ
ครับ แสนกว่าเลยเหรอครับ แพง กลางเก้ากลางไม้นี่ก็50,000
เหรอ
ครับกันซุ่มธรรมดานี่ก็ 3,000 4,000 ก็มี
เหรอ
ครับ
เฮ้ย800นี่แสดงว่าเป็นหนังที่แบบเกรดแบบ
เบิดเกียรติมันแล้วเขาเอากินแล้ว ซุ่มเขาโลแล้วเขาใส่แล้ว
คือหนังหมด
เขาก็ไปซื้อมา
สภาพแล้ว
มันไปซื้อทางบ่ได้มันแพงโพด เขามาสายของเขามากุ้มคามันบ่กุ้ม มาสายเสียงสาวหนังมาใหม่ๆมามันบ่กุ้ม
ไม่รักที่ชมพอ รักที่ กระดาษตัวก็ได้จ้า
บัวศรีมาทำอาชีพ ฉายหนังเร่นี่ได้ยังไงอ่ะ
แต่น้อยก็ ใจมากกว่าแต่น้อยก็เคยมี รถหนังรถหยังเนาะมีรถหนังนั่นก็เพิ่นเซาเล่นผมก็ เลยเอามาหาขอข้าวต่อเลยค่อยก็สิถิ่มให้หนูจ๋อ เปล่าประโยชน์ซื่อ
ไอ้เครื่องฉายเอ่ยจอเอ่ยเครื่องเสียงเอ่ยแบบนี้ รับมรดกมาจากใคร
ครับ ของพี่เขยครับ
พี่เขย
ครับ
คือเมื่อก่อนพี่เขยมีอาชีพ ฉายหนังเร่
ครับ
แล้วทำไมเขาถึงเลิกไป
เพิ่นแก่แล้วเฒ่าไปบ่ได้แล้ว เมื่อย
ตอนที่พี่เขยฉายอยู่นี่ตอนนั้นบัวศรีได้ไปช่วยไปคลุกคลีอะไรป่ะ
ไปคุมื้อครับ
เพราะฉะนั้นก็คือคลุกคลีกับ
ครับ
เครื่องฉายหนังกับฟิล์มกับ
ครับแต่เกิดเลยล่ะ
บรรยากาศ
ครับรู้จักเบิดแล้วอยู่นะ
ฉายหนังเร่นี่มาตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนชอบหนังรักหนังด้วยหรือเปล่า
ครับ มักหนังมาตั้งแต่น้อยเลย
รักหนังนี่รักอะไรรักบรรยากาศของการฉายหนังหรือว่า รักที่จะดูหนังหรือว่ารักการทำอาชีพนี้
แล้วเฮ็ดอาชีพนี่ดีแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดแนวอื่นบ่ได้ผมมันบ่ถนัดก็ดอกถนัดที่นั่นนี่
อ๋อถนัดด้วยรักด้วย
เราถนัด ครับ
อ้าวแล้วไม่เห็นว่ามันจะมีรายได้ที่ดีอะไรยังไงเลย
บ่ได้ผมก็เฮ็ดแต่ว่าใจมักต้องมักคันบ่มักเฮ็ดไปบ่ได้โดนปานนี้ เซาแตโดนแล้ว มันบ่พอสิได้
เป็นคติเลยนะรักอะไรทำต้องทำไอ้นั่น ไม่ได้รักหมอลำแต่รักหนัง
หมอลำบ่มัก
นั่นแหละตรงที่มาขอข้าวนี่ได้ความคิดจากใครเห็นมาจากตรงไหนว่าเอ๊ะ
พี่เคยมาก่อนหมู่เรียนก่อนหมู่
อ๋อเมื่อก่อนพี่เขยก็ขอข้าวเหมือนกันเหรอ
ครับขอข้าวคือกัน
แล้วทำไมไม่ล้อมวิกเก็บตังค์ไม่คุ้มเหรอ
มันเฮาบ่มีทุนครับมันเพราะว่าส่ำนี้เขาบ่เบิ่งดอกหนังก็นอกจากสิกลางแปลง นอกจากสิมีรถใหญ่งามอีหลีพู้นน่ะ แล้วจั่งเบิ่ง
แล้วทำไมไม่ขายยา
ผมเว้าบ่เก่งพากย์บ่เก่ง คันขายยาต้องพูดเก่งเว้าเก่งตลก จนให้คนซื้อพู้นน่ะจั่งได้จั่งเว้าได้จั่งเขาจั่งซื้อพู้นน่ะ
อ๋อนี่ทาง นี้เก็บเครื่องทางโน้นเก็บจอแล้วนะครับล้มแล้วเร็วมาก เห็นมี ผู้ชาย คนหนึ่งมาช่วยนั่นเป็น ญาติกันหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือเป็นใครครับ
จ้างมาครับ
จ้างลูกจ้างมาคนหนึ่ง
ครับ
จ้างเขายังไงครับ
มื้อละ100ครับ
วันละ
วันละ100
100 บาทแม้จะฉายหนังหรือไม่ได้ฉายหนังก็ต้องจ่ายเขา
ครับ
นับวันเดินทางไปกลับด้วย
ครับ
อ๋อครับ พรุ่งนี้พี่ตื่นไปขอข้าวกี่โมงนะครับ
6 โมงเช้าครับ
6 โมง
ตี 5สิตื่นแล้วเตรียมตัวแล้ว
ตี 5ก็ต้องตื่นแล้ว เวลาไปฉายนี่ที่ที่จะนอนมีที่ไหนบ้างครับศาลาวัด
ศาลาวัดกับศาลาสองหม่องนะครับ
กับศาลาตามบ้านอะไร
ครับครับ
นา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  คนคน คน